Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Bualuck154 แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่อง Bualuck154 มีตำนานเกี่ยวกับชนชาติพันธุ์ ของมอญบนแผ่นดินสุวรรณภูมิ ซึ่งมอญนั้นเป็นชนชาติเก่าแก่ที่มีอารยธรรมรุ่งเรืองมากชนชาติหนึ่งในภูมิภาคนี้ตามพงศาวดารพม่ากล่าวว่า มอญเป็นชนชาติแรกที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพม่ามาเป็นเวลาหลายศตวรรษก่อนคริสตกาลชาวมอญเป็นพวกที่มีเชื้อสายอยู่ในกลุ่มมอญเขมรและบางทีอาจจะอพยพมาจากตอนกลางของทวีปเอเชียเข้ามาตั้งอาณาจักรของตนทางตอนใต้บริเวณลุ่มแม่น้ำสารวินและสะโตงซึ่งบริเวณนี้ในเอกสารของจีนและอินเดียเรียกว่าสุวรรณภูมิขณะเดียวกันในแถบตอนกลางของประเทศพม่าก็มีอาณาจักรหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งถิ่นฐานอยู่นั่นก็คืออาณาจักรพยูหรือศรีเกษตรพวกนี้ไม่เหมือนกับมอญหากเป็นพวกที่จัดอยู่ในเชื้อสายทิเบตพม่าพวกพยูได้ตั้งเมืองหลวงแห่งแรกขึ้นที่ศรีสะเกษใกล้กับเมืองแปรในปัจจุบันและทุกวันนี้ก็ยังคงมองเห็นเป็นซากปรักหักพังของสถาปัตย์แบบพุทธศาสนาหลายแห่งโดยได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะคะนักภูมิศาสตร์อาหรับบางท่านเรียกมอญว่ารามันประเทศซึ่งหมายถึงประเทศมอญคำนี้เพี้ยนมาจากคำศัพท์ โบราณของมอญคือรามันซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกตัวเองของมอญแต่พม่าเรียกมอญว่าตะเลงซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่า ชเลนาอันเป็นแคว้นหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอินเดีย ตามตำนานกล่าวว่ามอญเป็นผู้วางรากฐานสร้างเจดีย์ชเวดากองเป็นเวลาเกือบ 2,500 ปีมาแล้วหากแต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เรารู้แต่ว่ามอญเป็นผู้นำศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศพม่าในพุทธศตวรรษที่2อาณาจักรสุธรรมวดีหรือสะเทิมซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรมอญ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดียพระองค์ได้ส่งพระโสนะและพระอุตระมาประกาศพระพุทธศาสนาที่เมืองนี้ก่อนเมืองใดๆในแถบสุวรรณภูมิพงศาวดารมอญกล่าวถึงอาณาจักรสะเทิมว่าสร้างก่อนพ.ศ. 2241 โดยพระราชโอรสสองพระองค์ของพระเจ้าติสสะแห่งแคว้นหนึ่งของอินเดียได้นำพลพักลงเรือสำเภามาจอดที่อ่าวเมาะตะมะและตั้งรากฐานที่นั่นซึ่งต่อมาเป็นที่ตั้งของเมืองสะเทิมส่วนพระราชโอรสทั้งสองทรงเบื่อในการครองเรือนจึงได้ออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญตบะแก่กล้า จนวันหนึ่งได้นำลูกของพญานาคที่ทิ้งไว้ มาเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรม จนเมื่อเด็กเติบใหญ่จึงได้สร้างเมืองให้ณปากอ่าวเมาะตะมะ ตรงที่สำเภามาจอดให้ชื่อเมืองว่าสะเทิม ส่วนบุตรบุญธรรมก็ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์นามว่าพระเจ้าสีหราชา ซึ่งได้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองอาณาจักรสะเทิม รุ่งเรืองมากโดยได้ติดต่อค้าขายใกล้ชิดกับประเทศอินเดียและลังกา และได้รับเอาอารยธรรมของอินเดียมาใช้ที่สำคัญคือทางด้านอักษรศาสตร์และศาสนา โดยเฉพาะรับเอาพุทธศาสนิกายหินยานมา ซึ่งมอญเป็นชนชาติที่มีบทบาทที่สุดในการถ่ายทอดอารยธรรมอินเดียให้แก่ชนชาติอื่นๆในเอเชียอาคเนย์เช่น ชาวพม่าไทยและลาว ทั้งมีความเจริญสูง มีความรู้ดีทางด้านการเกษตร และมีความชำนาญในการชลประทาน โดยเป็นผู้ริเริ่มระบบชลประทานขึ้น ในลุ่มน้ำอิระวดีทางตอนกลางของประเทศพม่า ประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 พวกพยูได้ย้ายราชธานีไปอยู่ที่ฮาลิน ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือในเขตแดนชเวโบ ในระยะเดียวกันนั้น พวกน่านเจ้าก็เข้ารุกรานทางตอนเหนือของพม่า และทำสงครามกับพวกพยูในปีพ.ศ. 1375 กวาดต้อนชาวพยูไปเป็นเชลยจำนวนมาก พวกที่เหลือจึงลี้ภัยลงมาทางใต้ และสร้างเมืองพุกามเป็นที่มั่นในปีพ.ศ. 1392 จากนั้นเรื่องราวของพวกพยูก็หายไป ความอ่อนแอของพวกพยูทำให้ชนอีกพวกหนึ่งที่มีเชื้อสายเดียวกัน ได้แก่พวกรามาหรือพม่า ซึ่งอพยพมาจากบริเวณดินแดนจีนทิเบต ได้เข้ามาตั้งหลักแหล่งทางตอนเหนือตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 14 ได้เข้ารุกรานและยึดครองดินแดนของพวกพยู แล้วค่อยๆกลืนพวกพยูจนสูญสิ้นชาติไปในที่สุด เป็นช่วงที่อาณาจักรพยูถูกน่านเจ้ารุกรานนั้น อาณาจักรมอญที่สะเทิมก็ได้มีโอกาสขยายอำนาจไปทางภาคกลางของลุ่มแม่น้ำอิระวดีระยะหนึ่ง แต่ต่อมาเมื่อชนชาติพม่ามีอำนาจเหนืออาณาจักรพยูและได้ขยายอำนาจลงมาทางใต้ก็เข้ามารุกรานพวกมอญทางภาคกลางของลุ่มน้ำอิระวดี มอญในแถบนั้นจึงต้องถอยร่นลงมา รวมกำลังกันอยู่ทางตอนใต้เช่นเดิม และได้สร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่ที่หงสาวดี เมื่อปีพ.ศ. 1368 ตามตำนานพื้นเมืองของมอญกล่าวถึงการสร้างเมืองหงสาวดีว่ามีเจ้าชายสองพี่น้องจากสะเทิมคือเจ้าชายสามะละและวิมะละได้มาตั้งเมืองหงสาวดีขึ้นบนเกาะ ซึ่ง งอกออกมาจากทะเล อันเป็นบริเวณที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นหงส์สองตัวเล่นน้ำอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของที่ราบลุ่มสามเหลี่ยม ริมฝั่งแม่น้ำอิระวดี ซึ่งเรือของพ่อค้าอินเดียเคยมาถึงเกาะดังกล่าวนั้นแล้ว แต่มอญยังคงอ้างสิทธิ์ในเกาะนั้น แม้ว่าอินเดียจะอ้างเป็นเจ้าของก็ตาม ต่อมาพระเจ้าสามละและพระเชษฐาได้ส่งพระอนุชาไปศึกษาต่อที่อินเดีย โดยสัญญาว่าเมื่อเสด็จกลับมาจะถวายราชสมบัติให้ แต่เมื่อเจ้าชายวิมละเสด็จกลับมา พระองค์ก็ไม่สนพระทัยทำตามสัญญา เจ้าชายวิมละจึงก่อกบฏและปลงพระชนพระเชษฐาเสีย แล้วยึดบัลลังก์ พระมเหสีของพระเจ้าสามละได้นำพระราชโอรสหลบหนีไปอยู่นอกเมือง บริเวณทุ่งเลี้ยงควาย จนเจ้าชายน้อยเติบใหญ่เป็นชายหนุ่มสูงใหญ่ กล้าหาญและเข้มแข็ง เมื่อพระชนได้16 พรรษา มีเรือพ่อค้าอินเดียมาท้ากษัตริย์ให้รบกับทหารอินเดีย ตัวสูงใหญ่ โดยพนันเอาเมืองหงสาวดีกัน กษัตริย์ทรงทราบดีว่าพระองค์ไม่สามารถสู้ได้ จึงประกาศหาผู้อาสามารบ แต่ไม่มีผู้ใดอาสาเลย วันหนึ่งนายพรานออกป่าไปล่าสัตว์ ได้พบชายหนุ่มท่าทางเข้มแข็ง อยู่ท่ามกลางควายป่าดุร้าย ก็แปลกใจจึงได้นำไปทูลต่อกษัตริย์ พระองค์จึงให้นำชายหนุ่มผู้นั้นเข้ามาเฝ้า และเมื่อทรงทราบว่าเป็นพระราชนัดดาของตนเอง ก็ทรงละอายพระทัยต่อความผิด ต่อมาชายหนุ่มผู้เป็นราชนัดดาของกษัตริย์ ได้อาสาออกรบ ปรากฏว่าได้รับชัยชนะในการต่อสู้ พระองค์จึงยินดีเป็นอย่างยิ่ง และได้คืนราชบัลลังก์ให้เป็นรางวัลตอบแทน หลังจากนั้นในช่วงปี 1600 ถึง 1830 เป็นระยะที่กรุงหงสาวดีตกอยู่ใต้อำนาจพุกามในพุทธศตวรรษที่ 16 อาณาจักรสุธรรมวดีที่รุ่งเรืองก็สลายลง เนื่องจากพระเจ้าอนิรุทธกษัตริย์พม่าแห่งพุกามได้ยกทัพมาตี และกวาดต้อนผู้คนทรัพย์สมบัติพระสงฆ์พระไตรปิฎกกลับไปพุกามจำนวนมาก รวมทั้งพระเจ้ามนูหะ กษัตริย์แห่งสุธรรมดีด้วย พงศาวดารมอญบันทึกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าเมืองสะเทิมที่ยิ่งใหญ่เหลือแต่ซากและเงียบสงบจับใจ การที่พระเจ้าอนิรุทธยกทัพมาตีอาณาจักรมอญเป็นเพราะว่าขณะนั้น พระองค์ไม่พอใจในศาสนาเดิมของพุกามที่นับถือมหายานแบบตันตริก ซึ่งปนไสยศาสตร์เรียกว่าลัทธิอรี พระองค์ต้องการแก้ไขและ ทรงสนพระทัยในศาสนาพุทธนิกายมหายานที่กำลังรุ่งเรืองมากในอาณาจักรสุธรรมวดี ไปเผยแพร่ในพุกาม แต่เป็นการยากเพราะพุกามขาดพระไตรปิฎก ดังนั้นพระองค์จึงส่งทูตไปขอพระไตรปิฎกจากพระเจ้า มนูหะแห่งสุธรรมวดี ตามคำแนะนำของชินอรหันต์ซึ่งประวัติศาสตร์กล่าวว่า เป็นพระภิกษุมอญที่ทรงอาราธนามาช่วยฟื้นฟูศาสนาในพุกาม แต่ว่าพระเจ้ามนูหะไม่ยินยอมให้ทำให้พระเจ้าอนิรุทธซึ่งต้องการขยายอำนาจลงมาทางใต้อยู่แล้วฉวยโอกาสยกทัพมาตีสุธรรมวดี ในพงศาวดารมอญกล่าวเป็นตำนานถึงการที่พระเจ้ามนูหะแพ้แก่พระเจ้าอนิรุทธว่า เป็นเพราะพระเจ้าอนิรุทธได้ใช้กลวิธีส่งพระราชธิดาของตนไปทำลายพระเจ้ามนูหะโดยให้ธิดาของตนทำลายของวิเศษ3อย่างของพระเจ้ามนูหะคือทำลายไม่ให้พระเจ้ามนูหะสมาทานศีลทำลายกลองพิเศษทำลายแม่ทัพ2คนที่มีฝีมือเก่งกล้าในการรบเมื่อพระธิดาสามารถทำลายได้แล้วทั้ง3อย่างก็ได้ส่งข่าวให้กองทัพของพระเจ้าอนิรุทธกรีธาทัพบุกเข้าตีสะเทิมจนอาณาจักรสะเทิมต้องแตกไปในที่สุดแม้ว่าพม่าจะได้รับชัยชนะแต่พม่าก็ต้องรับเอาวัฒนธรรมของมอญมาเป็นของตนเองภาษามอญได้แทนที่ภาษาบาลีและสันสกฤตในจารึกหลวงและศาสนาพุทธเถรวาทได้เป็นศาสนาที่นับถือสูงสุดในพุกามทั้งนี้เพราะมอญมีความใกล้ชิดกับลังกาซึ่งขณะนั้นเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายเถรวาทและนิกายนี้ก็ได้แพร่กระจายไปทั้งเอเชียอาคเนย์กษัตริย์พุกามซึ่งดำเนินนโยบายรวมมอญกับพม่าเข้าด้วยกันตามนโยบายแบบเดียวกับพระเจ้าอนิรุทธอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระเจ้ากะยันสิทธะพระองค์ทรงดำเนินนโยบายโดยทรงผูกมิตรกับราชตระกูลของพระเจ้ามะนูหะ กษัตริย์มอญแห่งสะเทิมโดยการยกพระราชธิดาให้กับเจ้าชายมอญและได้เลือกพระราชโอรสที่ประสูติจากทั้งสองพระองค์นี้ให้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์นามว่าอลองคสิทธูซึ่งในยุคของพระเจ้าอลองคสิทธูนี้ ที่อาณาจักรพุกามได้รวมตัวกันเป็นปึกแผ่นที่สุดนอกจากนี้ในสมัยของพระเจ้า กะยันสิทธะศิลาจารึกของพระองค์จะมีทั้งภาษามอญและภาษาพม่าคำประกาศในภาษามอญก็ยกย่องวัฒนธรรมเหนือกว่าวัฒนธรรมพม่าด้วยมอญได้ตกอยู่ใต้อำนาจของพม่ามาจนถึงปีพ.ศ. 1830 เมื่อมองโกลยกทัพมาตีพม่ามอญก็ได้รับเอกราชอีกครั้งหนึ่งโดยมักกะโทหรือพระเจ้าฟ้ารั่วหรือวาเรรุราชบุตรเขยของพ่อขุนรามคำแหงได้กอบกู้เอกราชและสถาปนาราชวงศ์ชานตะเลงสถาปนาอาณาจักรมอญอิสระมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมอตามะมอตามะเป็นเมืองหลวงของมอญจนถึงปีพ.ศ. 1912 ก็ย้ายกลับไปอยู่หงสาวดีตามเดิม ถึงในสมัยพระเจ้าราชาธิราชนั้นหงสาวดีก็กลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ใหญ่โตทางแถบอ่าวเบงกอลมีเมืองท่าที่สำคัญหลายแห่งอาณาจักรมอญเจริญสูงสุดในสมัยพระเจ้าธรรมเจดีย์คือระหว่างพ.ศ. 2015 ถึง 2035 หลังจากนั้นในปีพ.ศ.
2094 หงสาวดีก็เสียแก่พระเจ้าตะเบงชเวตี้กษัตริย์พม่า ซึ่งในช่วงนี้เองที่ราชวงศ์ตองอูของพม่าขึ้นปกครองหงสาวดี จนถึงปีพ.ศ. 2283 สมิงทอพุทธิเกตก็กู้เอกราชคืนมาจากพม่าได้สำเร็จ ทั้งยังยกทัพไปตีเมืองอังวะอีกด้วย ในพ.ศ. 2290 พระยาทละได้ครองอำนาจแทนสมิงทอพุทธิเกต ได้ทำการขยายอาณาเขตต่อไปทำให้อาณาจักรพม่าสลายตัวลง แต่ชัยชนะของมอญก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้น ในปีพ.ศ. 2300 อาลองพญาก็กู้อิสรภาพของพม่ากลับคืนมาได้ ทั้งยังได้โจมตีมอญจนต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจพม่า และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามอญก็ไม่มีโอกาสที่จะกู้เอกราชคืนมาได้อีกเลย จนกระทั่งทุกวันนี้ นั่นก็คือชนชาติมอญซึ่ง เป็นชนชาติพันธุ์บนแผ่นดินสุวรรณภูมินั่นเองนะคะ ประวัติความเป็นมาของมอญเป็นตำนานที่ยาวนานมากแล้วนะคะ ซึ่งก็วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.